สวัสดีครับこんにちはวันนี้จะอธิบายสำนวนภาษาญี่ปุ่นที่ไม่ออกข้อสอบแน่นอน แต่สำหรับคนที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับต้องรู้ไว้สำนวนที่ต้องรู้ไว้คือปวดฉี่ปวดขี้นะครับ ก็พอดีมีเพื่อนที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับตอนที่คุยโทรศัพท์กับผมนะครับเขาพูดว่าうんちが痛いうんちが痛いสำหรับนักเรียนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นก็อาจจะรู้คำนี้เนาะうんちแปลว่าขี้ใช่ไหมครับ ก็うんちが痛いผมนะอาศัยอยู่ที่เมืองไทยนานแล้วก็เลยเข้าใจนะครับแต่คนญี่ปุ่นนะไม่น่าจะเข้าใจนะก็うんちが痛いขี้นะมีความรู้สึกด้วยเหรอ頭が痛いปวดหัวปวดท้องお腹が痛いเข้าใจก็ท้องหนักมันปวดไงปัสสาวะอุจจาระมันมีความรู้สึกด้วยเหรอมันเจ็บด้วยเหรอเพราะมันแปลกๆเป็นสำนวนภาษาไทยเนาะผมก็ตอนแรกที่มาเมืองไทยนะครับงงว่าปวดฉี่ปวดขี้คืออะไรวะแล้วภาษาญี่ปุ่นต้องพูดว่าอย่างไร วิธีพูดคำว่าปวดฉี่กับปวดขี้นะครับก่อนที่จะเรียนสำนวนนี้นะครับเราก็ต้องรู้คำศัพท์ที่มีความหมายฉี่ปัสสาวะขี้อุจจาระนะครับโอชิโกะเนี่ยเป็นฉี่นะครับโอชิโกะเป็นคำพูดนะครับแล้วก็ขี้เป็นうんこうんちนะครับก็うんこกับうんちมันต่างกันตรงไหนจริงๆนะครับ Twitter หรือรายงานทีวีอะไรสักอย่างน่ะเขาเพิ่งบอกข้อแตกต่างระหว่างうんこกับうんちมันเกี่ยวกับเนื้อหรือผักอะไรอย่างนี้ก็วิธีใช้มันต่างกันแต่สุดท้ายก็เขาก็ประกาศว่ามันไม่ใช่อ่ะไม่เกี่ยวกับเนื้อผักนะคะยังไงก็ ยังไม่ตกลงกันเลยว่าうんこกับうんちต่างกันตรงไหนนะครับแต่สำหรับพวกเรานะคะสำหรับผมうんこเหมือนแข็ง ใหญ่น่ากลัวうんちนุ่มๆมันแบบน่ารักน่ารักอ่ะเช่นขี้แตกอะไรอย่างนี้นะไม่เรียกว่าうんこแน่ๆうんこมันแข็งมากอะแข็งใหญ่เนี่ยうんちเหมือนขี้แตกก็ใช้ได้ขี้น่ารักน่ารักก็ใช้ได้ใช้อันไหนก็ได้うんこก็ได้うんちก็ได้แต่うんちน่ารักกว่านะครับうんこน่ากลัวนะครับส่วนภาษาเขียนนะครับที่หมอใช้หรือว่าเขียนในหนังสือหรือวิจัยอะไรอย่างนี้ก็จะใช้คำว่าอะไรก็小便กับ大便นะครับคือสำหรับนักเรียนที่เรียน N4 อยู่อาจจะเคยเห็นคันจินี้อยู่เนาะ便ですね便便利สะดวกใช่ไหมคะแต่นอกจากนั้นนะคะมีความหมายฉี่กับขี้ด้วยก็ไม่ใช่ว่าสะดวกเล็กสะดวกใหญ่นะคะอันนี้คือปัสสาวะนะคะก็ปัสสาวะเล็กอุจจาระคือใหญ่นะครับでまあถ้าไปโรงพยาบาลนะคะพยาบาลอาจจะพูดคำว่าโยไปตรวจโยนะคะโยก็ได้小便หรือไม่ก็โยですねแต่เวลาเราปวดบอกว่าปวดฉี่ปวดขี้นะคะไม่ใช่พวกคำนี้เพราะว่าอันนี้เป็นภาษาเขียนนะคะอยู่ในหนังสือพิมพ์หนังสือต่างๆหรือว่าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เราก็เวลาปวดฉี่ปวดขี้ก็ใช้คำนี้นะครับดังนั้นที่ออกข้อสอบ N4 คือ便所ですねอันนี้所เป็นสถานที่คันจิตัวอักษรคันจิที่มีความหมายสถานที่แล้วก็便ですよねอาจจะฉี่ก็ได้ขี้ก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นภาษาที่แบบ ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่อ่ะมันแบบภาษาโบราณด้วยเรียกมาสุขากันนะห้องสุขา ก็ได้ตอนนี้นะครับป้ายก็ไม่ค่อยเห็นคำว่าเบนโจแต่บางครั้งอาจจะเห็นแต่อันนี้ออก N4 ด้วยก็เลยต้องรู้ไว้เป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำที่皆さんรู้ไว้คือトイレですよねนอกจากนั้นนะคะยังมีวิธีพูดโอเตียอะไรกับเคโชชิสึด้วยเพราะอะไรคือกงอื่นนะครับ ผู้หญิงที่ดูคลิปนี้ต้องจำไว้ว่าที่ญี่ปุ่นนะคะผู้หญิงไม่พูดคำว่าปวดฉี่ปวดขี้ โอเค อันนี้คือมารยาทนะคะ คือผู้หญิงนะคะไม่พูดเด็กถ้าเป็นเด็กนะคะจะพูดก็ได้แต่ พอมอต้นมอปลายแล้วเนาะก็ไม่มีใครพูดแหละก็ผู้หญิงไม่พูดไม่ควรพูดนะครับ คนไทยผู้หญิงคนไทยนะคะต้องจำไว้นะคะถ้าไปญี่ปุ่นห้ามบอกว่าปวดฉี่ปวดขี้แล้วพูดยังไงดีก็ไปห้องน้ำนี้ให้โอเตอะไรคือห้องน้ำวิธีเรียกอย่างหนึ่งนะครับแปลว่าที่ล้างมือですよねมือกับล้างใช่ไหมครับก็ล้างมือไปล้างมือแบ็คอะไรอย่างนี้หรือว่าเคโชชิซึชิซึคือห้องเคโชแปลว่าแต่งหน้าการแต่งหน้าเคโชชิมัสเป็นอาการนามนะครับห้องแต่งหน้าด้วยถ้าเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่นะครับอาจจะบอกว่าเคโชชิซึเออิกิมัสหรือว่าเคโชชิซึอยู่ที่ไหนคะถามพนักงานว่าอย่างนั้นนะครับโตอิเระก็ได้ นะครับแต่ผู้หญิงน่าจะใช้เคโชชิซึได้ผู้ชายนะครับ โอเตอะไรใช้ได้โอเตอะไรอยู่ที่ไหนครับมันสุภาพคนสุภาพเนาะโตอิเระก็ยังใช้ได้เบนโจไม่ค่อยพูด แต่เคโชชิซึห้ามใช้นะครับผู้ชายไม่ต้องแต่งหน้า ですอันนี้คือวิธีเรียกห้องน้ำ คนที่ไปญี่ปุ่นก็ต้องรู้คำนี้พวกคำนี้ไว้นะครับ โทรศัพท์ใหม่มันแย่มากครับมันปรับแซงปรับแซงปรับแซงขอโทษนะครับที่ดูยากแล้วปวดฉี่ปวดขี้พูดว่าอย่างไรใช่でこれคำนามですよねอันนี้เป็นคำนามแต่ถ้าอยากบอกว่าฉี่ขี้เป็นคำกริยาพูดว่าอย่างไรおしっこうんこをแล้วก็しますですねしますเป็นคำกริยาที่สะดวกมากเลยเนาะおしっこしますแปลว่าฉี่うんこしますうんちをしますแปลว่าขี้นะครับดังนั้นถ้าอยากบอกว่าปวดฉี่ปวดขี้ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะต้องบอกว่าอยากฉี่อยากขี้มากกว่าปวดฉี่มันแปลกๆเพราะว่าฉี่นะไม่มีความรู้สึกนะครับก็ต้องบอกว่าอยากฉี่อยากขี้แทนนะครับดังนั้นโอชิโกชิมัสให้เปลี่ยนมัสเป็นไทยですねไทยですはいก็จะเปลี่ยนเป็นโอชิโกしたいですうんこしたいですคืออยากขี้อยากฉี่นะครับแปลว่าปวดฉี่ปวดขี้นะครับภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่คำว่า痛いนะครับはいこれがปวดฉี่ปวดขี้ภาษาญี่ปุ่นですがนอกจากนั้นนะครับはいこのおしっこうんここれ作カムグリアですはいアッカムグリアアッカムグリアก็มีวิธีใช้ แต่เนื่องจากเป็นอากรรมกริยาก็เลยใช้คำช่วยがですねはいคำกริยาใช้อะไรดีออกมาฉี่กับขี้นะครับออกมา出ますはいอีกอันหนึ่ง漏れますสำหรับนักเรียนที่จะสอบ N3 นะคะต้องรู้คำนี้はい出ますคือออกมาですよねคือไม่ได้ตั้งใจเนาะตอนเด็กๆเคยมีไหมผมนะครับผมยังจำได้ตอนป.5 ตอนที่ครูพูดนานๆผมโอชิโกะが出ましたคือมันอดทนไม่ได้แล้วอะมันออกมาอันนี้คือตั้งใจทำนะคะตั้งใจทำแต่อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเนาะเป็นอากรรมกริยานะคะอากรรมกริยาหรืออันนี้อาจจะมีก็ได้皆さん漏れますเป็นคำศัพท์ N3 เนาะแปลว่ารั่วนะครับฉี่น่ะรั่ว ขี้น่ะรั่วก็出ますはねまあมันออกมาเยอะแต่漏れますはอาจจะนิดนึงงั้นปวดฉี่นะคะพูดคำว่าโอชิโกะが出ますได้ไหม เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวฉี่จะออกมานะคะอะไรนี้ก็แปลกๆเนาะ คือถ้าอยากบอกว่าปวดฉี่นะคะเนื่องจากคำกริยาพวกนี้นะคะเป็นกริยาที่ไม่มีเจตนาดังนั้นใช้ รูปตัดますใช้รูปそうですสำหรับนักเรียนที่เรียน NC นะคะจะรู้แล้วเนาะそうですนะคะหากใช้กับกริยาที่ไม่มีเจตนาแปลว่าอีกไม่นานก็จะเกิดอะไรสักอย่างขึ้นใกล้จะเกิดอะไรสักอย่างขึ้นฉี่นะคะใกล้จะออกมาค่ะとかโอ้ยฉี่น่ะใกล้จะรั่วแล้วอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมมีวิธีพูดแบบนี้ด้วยโอชิโกะが漏れそうですโอชิโกะが漏れそうตายเลยชิบหายชิบหายเลยโอชิโกะが漏れそうですปัสสาวะจะรั่วแล้ว รั่วมาจากไหนรั่วมาจากตรงนั้นหรือว่าปัสสาวะออกมาแล้วใกล้จะออกมาแล้วตายตายตายอะไรประมาณนี้ก็ใช้ได้はいそうですねおしっこをしたいですまあこれループたいนะคะรูปไทยมักใช้กับคำช่วยがด้วยก็เลยがก็ได้โอชิโกしたいโอชิโกがしたいですก็ได้เพราะว่านี่เป็นคำคุณศัพท์อีเนาะก็นามがคุณศัพท์ก็ใช้ได้คำโอก็ใช้ได้นะครับはいおしっこをしたいですอยากฉี่อยากขี้หรือว่าโอชิโกが出そうนะคะโอชิโกが出そうโอชิโกが漏れそううんこが漏れそうก็ได้อันนี้ ปัสฉี่นะคะใกล้จะออกมาแล้วหรือว่าอันนี้ขี้หรือฉี่นะคะใกล้จะรั่วแล้วรั่วเลย แล้วมันวิธีพูดแบบนี้ด้วย อันนี้โอชิโกะが出たいですไม่ได้นะคะโอชิโกะが出たいรูปたいですนะใช้กับกริยาที่มีเจตนาเท่านั้นแต่出ますออกมาหรือว่า漏れますรั่วนะคะไม่ได้ตั้งใจทำก็เลยใช้กับรูปたいですไม่ได้นะครับนี่คือวิธีพูดคำว่าปวดฉี่ปวดขี้ในภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ผู้ชายเท่านั้นนะคะผู้หญิงห้ามใช้ที่ญี่ปุ่นมันเสียมารยาทมากนะคะที่ไทยนะคะใช้ได้แต่ที่ญี่ปุ่นห้ามใช้นะคะต้องจำไว้อันนี้ก็ต้องรู้ไว้นะครับถ้าผู้หญิงปวดฉี่ที่ญี่ปุ่นนะครับพูดว่าอยากไปห้องน้ำแค่นี้ก็พออันนี้จะออก JLPT ไหมก็ไม่ออก 100% แต่ อันนี้อาจจะออกก็ได้小便大便นะปัสสาวะอุจจาระเพราะว่าคันจิ N4 ก็เลยอาจจะออกก็ได้ก็เลยจำไว้ก็ได้あと便所ด้วยเนาะห้องน้ำ便所ด้วยก็ต้องจำไว้แต่ โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นคนที่ทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นนะครับก็ต้องรู้มารยาทและก็ต้องรู้สำนวนด้วยนะครับはい、じゃあまた、さようなら。